เล็กเลียบด่วน EP นี้มาช้าแต่ก็มานะครับ แถมเรื่องเล่าเนี่ยยังแซ่บเหมือนเดิม เขาว่ากันว่าลุงตู่อุตส่าห์ไปนอนพักค้างที่จังหวัดสงขลาเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา ก่อนที่จะตะลุยหาเสียงให้กับผู้สมัครใน 4 จุดใหญ่ๆ สร้างปรากฏการณ์ตู่ตลาดแตกให้เห็นกันกับตา ก็ต้องนับนะครับว่าลงไปภาคใต้โฉบไปที่จังหวัดตรังพัทลุงและไปนวดเน้นในพื้นที่สงขลาทำให้กระแสพรรครวมไทยสร้างชาติกระเพื่อมแรงเอามากๆแต่ที่ต้องนวดขยี้กันที่จังหวัดสงขลามากหน่อยเพราะว่าพื้นที่นี้เขาชิงกันถึง 9 ที่นั่ง คะแนนของ 4 พรรคใหญ่ก็คือประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐและภูมิใจไทยสูสีกันแทบทุกเขต เป็นอีกหนึ่งสนามที่ข่าวกรองเขาแจ้งว่าสัปดาห์สุดท้ายกระสุนดินดำจากกระหน่ำสาดใส่กันเป็นไฟประไลกันเลยทีเดียว แต่ที่น่าเศร้าคนใต้นะครับเขาได้ชื่อว่าตื่นตัวทางการเมืองสูงหลอกยาก บัดนี้หลายพื้นที่ยอมถูกหลอกกินกันทั้งเบ็ดทั้งเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้สมัครนักการเมืองสีเทา 2-3 รายกำลังจะย้างกรายเข้าสภา ตามหน้าเสือหน้าไพ่สี่พรรคที่เอ่ยนามมานะครับมีสิทธิ์เข้าสภา แต่เล็กเลียบด่วนขออนุญาตข้ามรายละเอียดไปก่อน ขอไปโฟกัสตรงปรากฏการณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดีกว่า ไปสงขลารอบนี้ครับแสดงว่าลุงตู่เนี่ยต้องการจะเก็บทุกเม็ดทุกคะแนน เพราะไปปราศัยถึง 4 จุด เริ่มจากเขตหนึ่งของเจือราชสีห์ที่ต้องบทขยี้กับรุ่นหลานอย่างสรรเพชรบุญญามณี ลูกชายนิพนธ์แม่ทัพใหญ่พรรคประชาธิปัตย์ที่เขตหนึ่งนี้เองครับพลเอกประยุทธ์ได้ประกาศขยับไวจากลุงตู่ขอเป็นพี่ตู่แทนละกันจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่อำเภอรัตภูมิเขต 5 ช่วยปรีชาสุขเกษม คนหนุ่มเลือดนักสู้ที่ถูกมือดีเนี่ยเอาสีดำมาป้ายละเลงให้ดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีต้องขึ้นเวทีจัดหนักไปหลายดอก และลุงตู่ก็กอดคอปรีชาปราศัยเวทีนี้ร่วมชั่วโมงทำเอาผู้กำกับสภ.รัตภูมินั้นร้อนๆหนาวๆไปเลยทีเดียว แต่อีกคนที่จะหนาวร้อนไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือเจ้าของพื้นที่บิ๊กเนมรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อย่างนายกชาย หรือเดชอิศขาวทอง ที่ยังไงยังไงงานนี้ก็แพ้ไม่ได้ ส่วนบ่ายแก่ๆพี่ตู่เขาไปปราศัยในพื้นที่เขต 6 คลองหอยโข่งและเขต 2 อำเภอหาดใหญ่ ผู้คนนั้นถือว่ามืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียว ก่อนจะยกคณะกลับกรุงเทพและกำลังจะหาจังหวะลงใต้อีกครั้งที่แนวรบสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช เพราะถ้าไม่ไป 17 เก้าอี้อีกของ 2 จังหวัดนี้อาจปลิวหายไปได้ ยิ่งยามนี้โพลของหลายสำนักนะครับ รายงานตรงกันเลยครับว่าพรรคก้าวไกลที่แต่เดิมรุ่งโรจน์โชติช่วงอยู่ที่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์อย่างเดียววันนี้หลายเขตหลายพื้นที่ผู้สมัครสสเขตมีสิทธิ์เข้าป้ายไม่น้อยกว่าครึ่งประเทศแปลว่าถ้า 76 จังหวัดได้มาแค่ 35 จังหวัด จังหวัดละคนก็ 35 คน บวกกับกรุงเทพอีกสัก 15 คน และก็ปาร์ตี้ลิสต์อีกสัก 20 คนทั้งหมดก็แค่ 70 คน มากกว่าโพลก่อนหน้านี้ที่ฟันธงกันว่ายังไงก็ไม่เกิน 40 คน แต่อย่าคิดว่าถ้าก้าวไกลมาแรงทำให้พรรคเพื่อไทยเล็กลงพรรคเดียว ต้องมองว่า ทำให้ขั้วถูกที่เรียกว่าฝ่ายอนุรักษ์หรือรัฐบาลเดิมหดเล็กลงไปด้วยเช่นกัน วันนี้อย่าได้แปลกประหลาดใจที่ฝ่ายอนุรักษ์โดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติต้องโหมประโคมต้องเลือกให้ขาดกากบาทรวมไทยสร้างชาติทั้งสองใบไม่เลือกเราเขามาแน่และไม่เลือกพี่ตู่พิธาก็มาแน่เช่นกันครับ